อ่ะ สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่โพสต์เคยโพสต์ไปว่าจะให้ทำอะไรดีนะครับ ก็มารีวิวนะครับ ของเล่นกันละกัน Unbox นะฮะ Unbox อันนี้เป็น อ่า Iron Man Mark Mark อะไร Mark หก Mark หก นะครับ ของค่าย ZD ก็คือค่ายของจีนที่เขาได้ลิขสิทธิ์จากทาง Marvel ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นของแท้ หนึ่ง เป็นของแท้ สอง เป็นของจีนนะครับ สาม เหมือน แล้วก็มีความ อ่า มีความสวยงาม แล้วก็เอาง่ายๆก็คือมีความเนียนน่ะ มีความเนียนนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง unbox เลยกันนะฮะ อันนี้คือตัวกล่องก่อน ตัวกล่องก่อน กล่องแค่ลำพังกล่องก็ <coughs> ไฮโซแล้วอะนะครับ มีภาพมีอะไร ตัวกล่องคือดี ลำพังกล่องก็น่าจะแพงแล้วล่ะ ลำพังกล่องก็น่าจะแพงแล้วล่ะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู อ่า ข้างในกัน ข้างในกัน เปิดอย่างนี้ด้วย อ่า มีเหมือนเป็นแม่เหล็กด้วยนะ มีแม่เหล็กด้วยนะ ประมาณแม่เหล็ก มีแม่เหล็กอยู่นะครับ ข้างในก็จะมีหน้า Iron Man ตัวนี้ เปิดมา นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือถ้าดูตัวงานนะครับ ก็ข้างใน อ่ะ ข้างในมีอันนี้ก่อน มีตัว ตัว Iron Man แล้วก็มี part เสริมต่างๆนะครับ อ้าว ร่วง อ่ะ มี part เสริม มีมือมาให้เปลี่ยนทั้งหมด ถ้ารวมที่ตัวด้วยก็จะเป็นทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันนะครับ เป็นมือที่ถ้าดูตรงนี้ มือเอาไว้ทำท่ายิง ทำท่าปล่อยแสงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มี effect part ที่เป็น part ในส่วนของไอพ่นที่เท้าแล้วก็ที่มือด้วยนะครับ แล้วก็มีขาตั้งมาให้ อ่ะ เรามาลองแกะดูเลย อืมอืม มีพลาสติกห่อมาให้กันไว้อย่างดีนะครับ มาแล้วตัวนี้ คือสวยใช้ได้เลยนะ ดู detail ต่างๆ พวกนี้นะครับ ถ้าเรียกได้ว่าแทบจะถอดออกมาเลย ข้างหลัง ข้างหลังเปิด backpack ข้างหลังเปิดแบบให้ตัวระบายอากาศด้านหลังได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกับงาน Hot Toy ก็จะคล้ายๆกันเลยนะ คือความสวยความ ความเนียนก็จะพอๆกับ Hot Toy เลยอ่ะลองเราลองไปเทียบกับ Hot Toy เหมือนพ่อกับลูกเลยอะ โอ้ย Hot Toy ล้ม Hot Toy ยืนไม่ได้ แล้วลูก มันคือ Hot Toy ที่แบบย่อส่วนมาเลยอะนะครับ ตัว Hot Toy ที่ผมได้มาเป็นเป็นเป็นตัวพลาสติกรุ่นเก่าแล้วนะ มันก็จะตัวกางเกงสีซีดไปแล้วล่ะ แต่ถือว่าคือแทบจะสู้เรียกได้ว่าสู้กับ Hot Toy ได้เลยอะเพียงแต่เป็น Hot Toy ย่อขนาดเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ถามว่าข้อต่อดีไหมอ่ะดู การงอแขน อะไรต่างๆ คือข้อต่อแน่นนะครับ ข้อต่อแน่น เสียดายอยู่อย่างเดียวมันไม่เหมือน มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง ZD Toy ที่เป็น Mark สาม Mark สาม ที่ทำเป็นไฟมาถ้ารุ่นนี้ทำเป็นแบบไฟมาก็มีไฟที่หน้าอก มีไฟที่ตาก็คือจะเจ๋งเลยอ่ะ จะสู้ Hot Toy ได้เลยนะครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่หลักร้อย จับต้องได้ ถ้า pre-order มาก็อยู่ที่หลักร้อย ต่อให้ไม่ pre-order ตอนนี้เห็นราคาในตลาดที่เอามาปล่อยต่อๆกันก็หลักร้อย อ่า หลักร้อย ร้อยอยู่ที่สามหลักกลางๆ กลางๆ ค่อนๆไปทางหกอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับคนที่อยากจะมี Iron Man สวยๆ นะครับ ไว้ตั้งโชว์นะ อ่ะ ลองทำท่า ขยับขาต่างๆ ข้อ ข้อต่อแขนขาโอเค แต่ว่าก็จะมีในส่วนของลำตัวที่ก็เรียกว่ายังยังยังจอยขยับยังไม่เหมือนกับของ S R S H F นะครับ อ่า ลองท่าแบบนี้ ยืนไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ อ่า ก็ถือได้ถือว่าได้อยู่ ถ้ามาตรฐานของ Iron Man ก็ถือว่าได้อยู่ ก็โอเคนะครับผม นี่ก็คือรีวิว ZD Toy ของจีนนะฮะ สวยใช้ได้นะครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้ ไม่ถึงพัน อยู่ที่กลางๆ หลักสามเลขสามหลักกลางๆ ข้อต่อแน่น part เสริมมาดีนะครับ ใครสนใจก็ลองหาซื้อดูนะครับ จบรีวิวเท่านี้แล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากครับ